ครับกราบสวัสดีนะนาที่มักหาอยู่หากินทุกๆท่านครับผมวันนี้เขาอยู่ อ่าที่ไม้ที่ผมเอาคลิปลงให้เบิ่งเมื่อวานนี้นะครับ เป็น ไม้ใต้เขื่อนนะครับใต้ไฟ สิพานานามาตกปลากดนะครับมื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าที่ตกได้จัก เท่าใดนะครับ เพราะว่าคืบมาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ ต้องเฝ้าตกนะครับ ผมนานาต้องเฝ้าทำเวลาครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์กันครับผม โอเคนะครับด้านหน้าก็ผมที่ใส่เป็นเบ็ดสองหลังอีกที่เก่านะครับผมอีกหลังนึงผมมีตกเล่นข้างๆฟังนี่นะครับ <laughs> เนี่ยที่ใส่นะครับผมนี่ผมมัก ตับมา เนี่ยร้อน <laughs> เอา ไปแต่ตะกัวเงียบบ่ไป <laughs> ยังวะ อ้าว กระดิ่งผมไปน้ำครับ กระดิ่งหลุด โอ้ยยังวะ บนนาเลยบนนาดึกไปพร้อมกันเลย <laughs> เหลือกระดิ่งอันเดียวซ้ำมัน ช่วยแต่เศร้าเลย ลงไปใกล้เลย โอ้ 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 อยู่เนาะ ผมย่างไปรถมาครับ อู้ อู้อู้อู้ มายัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้ โอ้โห โคตรครับ สวิงสวิง เปียกเนี่ยดูดิ โอ้โห โอ้ แต้มแรกมาแล้วนะนะ อุ้ยของ ของนี่อย่าง แต้มแรกครับ โอ้โห บอกง่ายเลย โอ้ กินตับไก่เขา นะครับผม เออ มาครับผมโอ้ ปลามันกระโดดนะครับนั่นน่ะ อันนี้เป็นปลากระบอกนะครับ ปลาบูระนะครับ สงสัยฝนที่ตกมั้งครับ มันห่าวน้ำครับผม โอ้ เป็นเอาๆครับมัน ฝนก็มันมืดมากคือกัน ข้าวเดียว ข้าวเดียวไปต้มไปแกงนะครับผมตัวสองตัวนี้กระชากเอาข้าวเดียวครับผม เอ่อเงี้ยตับไก่นี่มันหล่อนไว้นะครับนั่นน่ะ ต้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ คำใหญ่ๆเลยมึง <laughs> บ่กินกันจักสิว่ายังไงหรอวะ เดือแข้งกับบ่ได้นะครับ เงี้ยหลุดเบ็ด โอเค รุ่นเบิ่งอีกจักไม้สองไม้นะครับผม หลังนั้นก็น่าจะหล่อนแล้วครับเดี๋ยวที่เอาขึ้นมาเปลี่ยนเงียครับ หินก็หลายนะครับนั่นน่ะข้างล่างเนี่ยโอ้ ที่เป็นไอ้เศษ หินเศษท่ออหย่างบ่รู้ครับ เงียหล่อน โอ้ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ตกได้อีกบ่เนาะ <laughs> บ่ได้กลับบ้านซะบ่ น่า ฝนลงเม็ดแล้วครับ ได้อีกตัวนะเติมกัน เอ้ย แมวตกไก่เถอะ เบิ่งผลงานครับ นี่ นะครับผม ปลากดเฮา ก็ถือว่าแล้วเลี้ยงเลยเหรอครับนี่ตัวเดียวนี่ <laughs> ตัวใหญ่ครับผม สำแขนเลย โอเคนะครับผมก็ขอบคุณนาๆที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับผมนาๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปของบ่าวเจแปนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิแวะไปเบิ่ง เห็ดจะขาวนะครับนั่นน่ะ มันเอาครับฝนตกดูๆจังซี่มันน่าสิเห็ดออก หรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวสิลองไปเลาะๆเบิ่งนะครับ ถ้ามีก็สิได้เฮ็ดคลิปให้นาๆเบิ่งนะครับ โอเค มื้อนี้ผมก็ขอ เก็บอุปกรณ์เก็บหยังก่อนนะครับผมก็กราบลานาๆไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม นี่ โอ้ย โอ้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 จะจบคลิปแล้ว ก็มีตอด